ขณะนี้ท่านผู้อำนวยการได้ทำพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวฐิติรัตน์ ตะวันวงศ์
เจ้าหน้าที่ทีมงานทุกๆ ท่าน หัวหน้าทุกส่วนด้วยนะคะ ให้นะคะ ให้ทุกท่านนะคะ แม้แต่พิธีกรขอแล้วขออีกก็ไม่ได้ ค่าตัว โชว์เลย ได้เสือ
โอเคค่ะ
ใกล้ๆ ใกล้ๆ ครับ อุ้ย เข้าปาก
อ่ะ ยื่นอีกลูก เฮ้ย เด็กๆ เห็นลิ้นเขาใช่ไหม
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวฐิติรัตน์ ตะวันวงศ์
ธนรักษ์ ศรีบุญเรือง ศูนย์ข่าวภาคเหนือ 24 Northern News เชียงใหม่ รายงาน